ก็เจริญพร ญาติโยมที่ชมทาง YouTube วันนี้อาตมาก็จะมา อัปเดต งานส่วนที่เราทำเพิ่ม ทั้งหมดนะจากวันนั้นให้ดูกัน เอ่อรอบๆทั้งหมดเลย ก็คือสรุปงานนะแต่มันก็ยังไม่เสร็จทั้งหมดหรอกนะ เดี๋ยวก็ ชมไปด้วยกันนะ แล้วทำไมกล้องมันกลับไม่ได้ เดี๋ยวนะ อ่า ก็ขอเจริญพรญาติโยม ที่ชมกันทาง YouTube วันนี้อาตมาก็นำ ภาพของกุฏิที่ทำกันวันนั้นหลายวันก่อนนะ มาให้ชมอัปเดตว่ามันถึงไหนแล้ว ตอนนี้ก็ เราก็ได้ตี จิปซัม ด้านนี้ ด้านหลังนะ ด้านข้าง ตรงนี้นะ หลังจากที่คลิปก่อนๆนู้นที่เห็นเรารื้อพื้นกัน เราก็ทำกันมา อันนี้จะอัปเดตให้ดูนะว่าพื้นเราก็ได้เปลี่ยนใหม่ไปเรียบร้อยแล้ว นะ บริเวณนี้ ส่วนนี้ก็ เป็นไม้ที่เราเลื่อยมาจากต้นนี้ที่วันนั้นให้ดูนะใครที่ดูช่างช่อง สีฟ้าก็จะเห็นกันนะแล้วก็ บริเวณนี้ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ เก้าโมงกว่าของวันจันทร์ ช่างเราก็ยังกำลังทยอยกันเข้ามานะ เมื่อกี้เหรียญทองก็มาแล้วล่ะให้ไปตามช่างมีชัยอีกทีหนึ่ง ยังไม่เข้ากันมานะ ส่วนวันนี้ก็ ด้านหลังคานี่ก็คงต้องทาสีกันเพราะว่านี้เหรียญทองเข้ามานะ แล้วก็ระแนงนี้เราก็รื้อรื้อลงมา รื้อลงมาเพื่อเราจะ ซอย ซอยให้มันเล็กนะ อาตมาก็จะติดทางด้านนี้ยาวมา ติดด้านข้างนะ เพราะระแนงเนี้ย มันกว้างมันใหญ่กว่าใช่ไหมมันใหญ่แล้วมัน มันใหญ่แล้วมันจะทำให้มันดูแบบมันไม่โล่งนะก็เลยอยาก อยากจะ ทำให้ ให้มันเล็กแล้วก็ให้วิ่งไปตามคานไปนู่นนะ วิ่งตามคานไปนะ เดี๋ยวพอพอจะเสร็จตรงนี้เดี๋ยวจะจะให้ดูกัน ส่วนยิปซัมนี้เราก็จะเอาขึ้น ปิด ด้านบน ด้านบนที่ยังไม่ได้ปิดเนี่ยนะ เห็นเห็นด้านบนที่ยังไม่ได้ปิดนี้นะ ด้านบนที่ยังไม่ได้ปิดนะ เดี๋ยวให้เข้าไปดูในห้อง นะ แต่ใครที่ดูช่องฟ้าก็น่าจะเห็นแล้วล่ะแต่อันนี้ก็คืออยากเรคคอร์ดลง ใน YouTube นะ ในบริเวณด้านนี้ก็เรียบร้อยในห้องนี้เรียบร้อยนะ เมื่อเช้าอาตมาก็มากวาดไป นะ แล้วก็ กำลังคิดอยู่ว่าจะทาสีหรือจะติดวอลเปเปอร์เป็นแบบ เออ เป็นแบบที่ ติ๊กเกอร์นะ อืม ต้องเช็คราคาดูก่อนว่ามัน เขาขายกันยังไงนะ ใช้ มันก็น่าจะไม่เยอะนะใช้ใช้ไม่เยอะเท่าไหร่ ก็น่าจะไม่นี่อยู่ ส่วน ฝ้านี่เดี๋ยวเราก็ต้องตัดแล้วก็ทำใหม่ ปะขึ้นไป แล้วก็ทำสี นะ อืม ก็ให้ดูกันนะ ส่วนใครที่จะ พูดคุย นะ หรือ ติดตามก็เชิญที่ช่องฟ้านะเพราะว่าอาตมาไลฟ์ ทุกวัน อยู่แล้วนะช่วงนี้ นี่ก็มีเศษด้านนี้เราก็เก็บทิ้งไปนะ เดี๋ยวก็เก็บทิ้ง อันไหนที่มันมันผุ มันปวกกินอะไรแล้วก็ก็เก็บทิ้งไป นะ แล้วก็ส่วนไม้ ไม้ก็อย่างที่บอกนะ เมื่อวานนี้คุยกับ ราเชนบอกว่า จะให้เขา มาใส่ให้ อันนี้ยังไม่มาเลยเดี๋ยวเราจะใส่ ใส่สองด้าน นะไม้เนี่ยใส่สองด้านแล้วทีนี้เราก็จะผ่า ผ่าเพื่อทำชั้น ทำชั้น อาตมาจะวางตรงนี้นะตรงขา ขาตั้งโทรศัพท์ ขาตั้งกล้องโทรศัพท์วาง วางเป็นชั้น คล้ายๆทำทำเป็นบาร์เป็นบาร์แล้วก็ไว้วาง พวกกาแฟพวกกาต้มน้ำอะไรนะอ่า อืมแล้วก็ส่วนนี้ก็คิดว่า จะทำเป็นบล็อก ก่อบล็อกขึ้นไปแล้วก็ทำเป็นบันได แล้วก็ปู ปู ปูกระเบื้อง สักหน่อยตรงนี้นะอืม อืม ก็อัปเดตให้ชมกันนะ ใครที่ติดตามก็ ขอเจริญพรขอบใจ นะเข้าไปกดไลค์ กดติดตามที่ช่อง YouTube ได้เลยนะ สำหรับ คลิปนี้ก็ เอาไว้สั้นๆเพราะว่าถ้าลงยาวแล้วบางทีมัน การอัปโหลดมันช้านะ อ่าพอดีช่างกำลังเข้ามาพอดีนะ กำลังเข้ามา ให้เหรียญทองเขาไปรับมาก็มีช่างเดิมของเรานั่นแหละมีช่างมีชัยแล้วก็น้องกระต่ายมาช่วย อันนี้อากาศมันร้อนก็เลย น่าจะเพลียๆกันนะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศมันร้อนนะช่างมา งั้นก็คลิปนี้เอาไว้นี่แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยวอาตมาจะต้องสั่งของเพิ่ม นะก็ขอเจริญพรญาติโยมที่รับชมกันในทาง YouTube นะคลิปนี้ อาจจะ ไม่เห็นหน้า ก็ ไปดูในช่องทาง ที่เห็นหน้าก็ได้นะ ทาง YouTube ก็เห็นมั่งไม่เห็นบ้าง นะ บางทีก็ได้ยินแต่เสียงนะ โอเคช่างมาละเดี๋ยวจะให้เขาไปเอาน้ำไปเอาอะไรแล้วก็สั่งของ อ่ะคลิปนี้ก็ขอเจริญพรไว้แค่นี้ก่อน สาธุชนทุกท่าน ขอเจริญพร